เราจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เราก็จะสอนให้นึกถึงเรื่องการคิดบวกอะค่ะ สมรรถภาพในการปรับตัวเป็นความสำเร็จของชีวิต นะคะ การที่เราจะอยู่ในองค์กรใหญ่เนี่ยคนเยอะนะคะ แล้วก็หลากหลายความรู้หลากหลายที่มานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเนี้ยสิ่งสำคัญเลยค่ะ จะต้องเรียนรู้การทำงานกับผู้คนค่ะ นะคะการปรับตัวสำคัญมากเลยนะคะ ในฐานะที่เป็น upline นะคะ เวลาที่เราดูแล downline ค่ะ เราก็ไม่ใช่แค่ว่าสอนผ่านแล้วก็ไม่ได้ติดตาม เราไปดูงานเขานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเขาทำได้ดี เราให้กำลังใจเชียร์ชมเลยนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดนะคะ เล็กน้อยเรื่องธรรมดามากนะคะ ในธุรกิจ Amway เนี่ยคือผิดพลาดยังไงก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรอะเอาเป็นว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดเล็กน้อยเนี่ยก็คือผิดเป็นครู เวลาไปทำงานภาคสนามเนี่ยก็จะต้อง คือ upline กับ downline เนี่ยก็ได้ใกล้ชิดกันด้วยนะคะ ทุกครั้งที่สอนไป คือบางคนก็บอกว่า upline สอนเหมือน upline ว่าก็ให้คิดใหม่ จริงแล้วก็ต้องขอบคุณนะ เพราะว่าเวลาเขามาสอนเราเขาก็เหนื่อยอะค่ะนะคะ แล้วเขาไม่ได้อะไรด้วย แต่ว่าเขาก็เอาประสบการณ์ทั้งชีวิตมาสอนเรา เรื่องบทบาทมันเยอะนะคะ เวลาเราทำงานที่ center อะคนเก่งอะก็ต้องประกบ ถ้าเห็นมีปัญหาอะไรที่มันติดขัดขึ้นมาทันที คนเก่งอะในฐานะ upline ที่มีความสามารถกว่า ก็ต้องขึ้นไปแก้สถานการณ์นะคะ เพื่อให้บรรยากาศในที่ประชุมนะคะ มีความรู้มีพลัง แล้วคนที่มาประทับใจกันให้หมดเลย เราก็รับฟัง จะได้จับประเด็นนะคะว่าคือปัญหาที่เขาเจอค่ะคือเรื่องอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกในฐานะ upline downline นะคะ พอเราฟังแล้วเนี่ยเราก็พยายามเติมบวกให้เขา เอาเป็นว่าให้ดูโดยรวมว่าเขาอะปรารถนาดีกับเรา แล้วเขาเป็นคนที่เห็นว่าเราทำได้ เขาเลยมาให้โอกาสกับเรานะ แต่เขาอาจจะไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะ เพราะว่าเขากำลังพัฒนาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะมีความสุขอยู่กับ upline downline sideline ได้นะ คือมองข้อดีของเขา นะคะ ข้อดีเขามีมากมาย แต่ถ้าเราไม่ตั้งใจดูเรามองผ่านเราคิดว่าไม่มีนะ เราก็จะไปเห็นแต่ข้อเสียของเขา ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีทีมที่มีความสุข เราก็เก็บในเรื่องดีๆของแต่ละคนดีกว่า
วิธีการเขาอัปเดตความรู้เพิ่มเติม 1. เข้าสู่เว็บไซต์ 2. กรอกรหัสนักธุรกิจแอมเวย์ 3. เลือกโปรไฟล์ จากนั้นเลือกคลิกที่รูปเพื่อเรียนรู้ หรือสามารถเข้าผ่านเว็บไซต์ Amway 1. เข้าสู่เว็บไซต์ Amway 2. กรอกรหัสนักธุรกิจ Amway 3. คลิกเลือกเมนูศูนย์การเรียนรู้ 4. เลือกเมนูสตูดิโอ ABO จากนั้นเลือกคลิกที่รูปเพื่อเรียนรู้ในหัวข้อต่างๆ ได้ตามที่ท่านต้องการ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา